มีลุ้นเลยครับช็อตนี้
ขยับขยับหาช่องให้เห็นนี่ขยับให้เพื่อนเห็นดิ
หมายเลขสิบสี่อยู่ที่บอลครับ ลูกนี้มอง
ใครเล่นได้เรียกบอลเลย
ชิปบอลมาโอ้โหหมายเลขเจ็ดยิงไม่ดี โอ้โหสิบสี่ดูอืมแหม เห็นแก ฐานใหญ่ครับแย่งยากครับ เป็นลูกทุ่มครับร้านเพื่อนทุ่มมาหมายเลขสิบสี่ทุ่มบอลมาไม่ติดหัวเจ้าฮาร์ดครับมาที่ก้า
หก
เจ้าก้าทำไงก้าแทงบอลลูกนี้แม่ยังติด แม่แต่เป็นบอลตั้งเตะของพงสุวรรณ
นี่นี่นี่นั่งอยู่นี่แล้ว ไม่เป็นไรวันนี้แพ้มันก็ไม่มีผลเลย แต่พรุ่งนี้ต้องจริงจัง
ก็พรุ่งนี้ก็แพ้ตกรอบไม่ใช่เหรอ
ไม่ตก
ไม่ตกใช่ไหม
พรุ่งนี้ตก
อ๋อ
วันนี้เหมือนกับเขาให้มาเล่น แต่ก็มีผลแหละ เพราะว่าถ้าชนะไปเจอทีมแพ้ไง
เจ้าฮาร์ด เตะบอลมาแม่เป็นลูกเตะมุมครับแม่พงสุวรรณ ได้ลูกเตะมุม
ถ้าชนะเจอแพ้ไง
พรุ่งนี้แข่งคู่คู่คู่ที่ไหน
เดี๋ยวต้องดูเขาจับฉลากเลย เขาจะจับฉลากก่อน เอาทีมชนะไปเจอทีมแพ้ ทีมแพ้เจอทีมชนะ
เจ้ากายกมาให้เจ้าแน็กโอ้แม่มุมแม่ไม่เต็มครับแม่หยอดมาแม่นนะ
ขยับ
ลูกนี้เจ้าฮาตัดบอลลูกนี้ ยังให้เจ้าแรกครับ หมายเลขเจ็ด หลานเพื่อน คืนมาที่สิบสี่สิบสี่ติดเจ้าแน็กเจ้าแน็กแม่ เป็นยังเป็นลูกทุ่มของพงสุวรรณครับ พงสุวรรณครับ เจ้าฮาทุ่มบอลมาให้ก้า ก้ามงให้เจ้าแน็กแน็ก แม่รูปร่างแกใหญ่ครับลูกนี้ดึงบอลกลับมา ไหลบอลมาไม่ดีติดร้านเพื่อนครับ ยกบอลมาหมายเลขเจ็ดเช็ดบอลแล้วจะวิ่งไปเล่นครับลูกนี้แม่ยังติดเจ้าปุ้มครับอาศัยความเก่าครับช็อตนี้ มามาที่เจ้าเอ พงสุวรรณของบอลครับเจ้าแรก ยัดมาให้เออีกทีนึงลูกนี้เข้าซ้ายลองยังติด แผงหลังของหลานเพื่อน เจ้าเอทุ่มมาให้เจ้าแรกครับแม่ลูกนี้หลานเพื่อนหมายเลขเจ็ดสกิดมาหมายเลขสิบสี่เอาละครับลูกนี้ ดึงบอลกลับ คืนมาที่แม่ มองไว้แล้วครับแม่ไหลมายี่สิบเอ็ดเลย ยัง ยังติดบล็อกเป็นลูกเตะมุมครับแม่หลานเพื่อน หลานเพื่อนยกบอลมาติดหัวเจ้าฮัท เป็นลูกทุ่มของ หลานเพื่อนครับทุ่มบอลยาวมาเลยแม่ลูกนี้ชนกันเอง หลานเพื่อนคลองบอล แม่ครึ่งหลังหลานเพื่อนนี่เกมบุกแกมแม่ไม่เผาเลยนะฮะ หมายเลขสามสี่ครับหวังจะเอาสกอร์คืนให้ได้ครับ ว้าวแล้วก็หมดเวลาครับเป็นว่าทีม พงสุวรรณ